สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกันอีกเช่นเคยครับ กับผมครับ TANET UBPATAM ครับ ทุกวันอาทิตย์ครับตามคำสัญญานะครับ นำท่านมาพบกับ KOMATSU PC200 รุ่น 8 นะครับ 8 ตัวแรกนะครับ ทีมงานโชคนายพลครับเจอกันอีกแล้วครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ มาทำงานได้3 วันวันนี้ครับ กับงานขุดลอกฝั่งนี้นะฮะ ที่ขุดมาเยอะแล้วครับ รถเยอะครับฝั่งนี้นะฮะ มีแคท320 Next Gen 320 GC นะครับ แคท3ตัว4ตัวครับ โกเบ3คันนะฮะ ไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่านะฮะ ดูตรงหน้าครับทีมงานโชคนายพลครับ KOMATSU PC200 รุ่น 8 นะครับมาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์6สูบ4จังหวะ ประมาณ138นะฮะ รุ่น 8 ตัวแรกนะครับ ประมาณ150ครับประมาณนี้ครับ ไม่ได้เข้าไปดูเบอร์ชัวร์นะครับผมลืมไปแล้วนะครับ ห่างหายกันไปนานครับ แอร์ยังไม่ได้ทำนะครับทีมงานโชคนายพลนะครับใช้พัดลมแทนนะ มาอีกแล้วครับมาอีกหนึ่งคันครับซูมิโตโม่ F5 ครับ ตัว F6 นะครับ ย้ายมาฝั่งนี้กันหมดแล้วครับ รถสุดาเล่นขุด เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มครับ208ครับ PC 200รุ่น 8นะครับ ซูโม่227ครับวิ่งอยู่2คันนะครับทางชันๆนะ บูกี 0.8 นะครับประมาณนะครับ กีไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ 0.8 0.9 ครับ กระหึ่มครับ 2,000 รอบต่อนาทีครับ อายุอานามก็หลายปีแล้วนะครับ ยังคงความแรงเหมือนเดิมครับกระหึ่มครับใส่เต็มที่ครับไม่มีกักคันเร่งครับ ขี่ประมาณ 0.8 ครับตัวนี้นะครับ กระหึ่มมากครับ เร็วแรงเลยครับ ใบแท็ก 80 เซนครับ roller 7 ตัวนะฮะ KOMATSU PC200 รุ่น 8 ตัวแรก น้ำเยอะมากครับ มาที่ก่อนดูดน้ำกัน ฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับนี่ก็แห้งไปเยอะนะครับ เทไม่ไกลครับเทใกล้ๆครับ บูมอาร์มเสริมแม่เหล็กพิเศษ3แฉกนะครับ มีทั้งหมด8คันนะครับฝั่งนี้นะครับ โอ้มี4คันครับ คันหนึ่งไม่ได้ทำงานครับรุ่น10นะครับ มีรุ่น8 2คันครับรุ่น8 3คันนะครับ มาแล้วครับทีมงานโชคนายพลครับซูโม่227ครับ ใส่ทางชันสบายนะครับ